Kinesiology Tape นะครับหรือเทปพยุงกล้ามเนื้อพัฒนามาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยดรเคนโซคาเซนะครับก็คือพัฒนามาเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ติดในเกี่ยวกับปัญหากล้ามเนื้อเส้นเอ็นที่มีการบาดเจ็บ แบรนด์ที่พูดถึงในวันนี้จะชื่อว่าแบรนด์ Sport Tape นะครับซึ่งเป็นแบรนด์นำเข้าจากประเทศอังกฤษ สวัสดีครับ ผมสาครับวิธีการติดด้วย แล้วก็แนะนำวิธีการติดด้วย เพื่อที่จะให้ ติดเองกันได้นะครับ แต่ทางที่ดีที่สุดควรที่จะให้นักกายภาพนะเป็นคนติดให้แล้วก็เป็นคนดูแลให้นะครับ แต่ถ้าเมื่อเราติดเองเป็นแล้วนะครับ มันก็จะสะดวกมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากตัว Sport Tape ซึ่งหลักการทำงานของเทปพยุงกล้ามเนื้อคือช่วยให้เนื้อเยื่อบริเวณที่บาดเจ็บยกตัวขึ้น เมื่อเราติดเทปลงไปบนผิวหนัง ซึ่งเมื่อเนื้อเยื่อบริเวณที่บาดเจ็บถูกยกตัวขึ้นแล้วแรงตึงเครียดที่กระทำต่อเนื้อเยื่อนะครับใต้ผิวหนังก็จะลดน้อยลงทำให้สามารถช่วยรักษาการบาดเจ็บได้ และการอักเสบของกล้ามเนื้อก็ได้ด้วยช่วยพยุงเส้นเอ็นแล้วก็ข้อต่อที่บาดเจ็บได้อีกด้วยนะครับ ก็คือ ผมก็ลองติดมาหลายปีแล้วนะก็ช่วยได้จริงนะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของอาการเท้าล้มของผมเนี่ยมันไม่หายนะครับ มันไม่หาย มันไม่ได้หายหายสนิทหายขาดอ่ะเออมันก็ยังล้มอยู่นะครับ โดยเฉพาะเท้าซ้าย ส่วนเท้าขวาเนี่ยมันอาการล้มมันหายไปค่อนข้างเยอะแล้ว ก็แปลกดีเหมือนกันนะ ทางนักกายภาพเองนะครับ ที่ผมเคยไปคุยด้วยเขาก็บอกว่ามันไม่ได้จะหายได้นะเออมันก็ไม่ได้จะหายได้ทุกคนอะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา บริหารร่างกายนะเป็นเวลาหลายๆปีนะครับ แล้วก็ดูแลไม่ให้มันล้มมาก แล้วก็เสริมความแข็งแรงของข้อเท้า หรือว่าตรงกล้ามเนื้อที่ เกี่ยวข้องกับการเท้าล้มเนี่ยมันก็ช่วยให้มันหายล้มได้จริงเอออันนี้ก็คือว่ามันก็ต้องซึ่งต้องพิสูจน์กันต่อไปในอนาคตนะครับ ผมก็เอาไปวิ่งทุกๆวันเนี่ยมันก็จะมีรองเท้าหลายๆคู่ที่มันใส่แล้วมันใส่ไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้พยุงตรงที่เท้าล้มหรือว่ามันแคบมากนะครับ ตรงอุ้งเท้าบางทีมันก็ดันสำหรับเราก็เป็นนอกจากเท้าล้มแล้วก็เท้าแบนด้วยใช่ไหมเออส่วนใหญ่ก็คือจะเท้าแบนด้วยนะครับ รูปแบบของการติดตัวของเท้าล้มเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะ เป็นแบรนด์นำเข้าจากประเทศอังกฤษนะครับ ได้รับความไว้วางใจจากนักกีฬาทั่วโลกเลยคุณสมบัติและสรรพคุณของ Sport Tape เนี่ยก็คือเทปพยุงกล้ามเนื้อนะครับหนึ่งม้วนเนี่ยความกว้าง ห้า เซนนะครับ ความยาว ห้า เมตร ติดแน่นยาวนานได้สูงสุด สามถึงห้า วัน สามารถโดนน้ำได้อาบน้ำได้ตามปกติ สามารถใช้กับกีฬาทางน้ำได้นะครับ ตัวเทปไม่มีตัวยาอะไรเป็นส่วนประกอบนะ มันไม่มีส่วนผสมของกาวลาเท็กซ์ Sport Tape เนี่ยมีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ รุ่นที่ผมมีอยู่จะเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Extra Sticky Extra Sticky นะครับ ที่เหมาะกับการออกกำลังกายเยอะๆนะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นก็คือรุ่น Gentle to Skin นะครับ เหมาะสำหรับคนผิวบางเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ พับเข้ามาแบบนี้นะ พับเข้ามา สองด้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ลบมุมมันก่อน ให้มันมนๆ โอ้ลายน่ารักมากๆเลยอันเนี้ย อ่ะ เตรียมเรียบร้อยแล้วนะสองเส้น ขนาดประมาณยี่สิบเซนตรงเนี้ยจะเจ็บตลอดเลยโดยเฉพาะเมื่อก่อนเนี่ยที่ยังไม่แข็งแรงนะครับก็จะเจ็บ ใต้ตาตุ่มตรงนี้มากบริเวณนี้นะครับ อ่าปกติก็คือต้องใช้แอลกอฮอล์เช็ดด้วยแต่ว่า วันนี้ไม่เป็นไรสะอาดอยู่แล้วนะครับ <laughs> อยู่บ้านนะอยู่บ้านแต่ปกติถ้ามีแอลกอฮอล์เช็ดก็ดีนะ โอเคนะครับขั้นแรกก็คือเราฉีก ฉีกปลายมันก่อนนะ เนี่ยฉีกออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ ติดไปที่เท้า ตรงใต้ตรงจุดที่เราเจ็บว่าเราเจ็บตรงนี้ใช่ไหม ติดไปแบบอย่าเพิ่งดึงอะไรนะติดไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วใช้เศษตัวนี้ถู ถูให้มันติดอุ่นๆเอากระดาษออกนะครับอย่างนี้ ดึงออกกระดาษออกเสร็จแล้วก็ฉีกปลายไว้ก่อนเอาไว้จับนะอันนี้ตรงนี้เอาไว้จับนะครับ อย่างนี้นะ ผมจะดึงประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วก็รีดลงไป เสร็จแล้วก็ผ่อนนะครับค่อยๆผ่อน อ่า ก็จะพยุงขึ้นมาจนถึง ตรงของข้างหน้าแข้ง ถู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 ก็จะพยุงไว้ตรงนี้นะพยุงไว้ตลอด จะติดหรือไม่ติดก็ได้นะอันเนี้ยแต่นี่โชว์ติดไปดูก่อนละกันเพราะว่าบางทีมันล้ม ล้มเยอะแล้วมันเจ็บก็จะติดล็อกด้านด้านข้างมาอย่างนี้ด้วย ขั้นแรกเราก็เหมือนเดิมก็คือติดที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก่อน อย่าเพิ่งไปดึงอะไรนะตอนแรกให้มัน เป็นแบบฐานที่มั่นก่อน ตรงนี้จังหวะนี้ดึงก่อน อันนี้คือสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่าผมจะดึงประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดลงไป อ่าล็อกไว้ เสร็จแล้วที่เหลือเราก็ติดมาธรรมดานะครับ ติดไปธรรมดาไม่ต้องดึงอะไร ถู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  ถูเยอะๆให้กาวทำงาน ติดอาบน้ำติดอะไรได้นะปกติอ่าเนี่ย ก็จะช่วยได้เยอะเลยช่วยพยุงได้เยอะเลย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเท้าเนี่ยตรงนี้ล้มเยอะสำหรับการติดตัวของเท้าล้มช่วยได้เยอะไหมผมว่าในวันที่ผมวิ่งสบายๆผมก็ไม่ได้ติดหรอกไม่ได้ติดทุกวันนะครับแต่ถ้าวันไหนที่วิ่งเร็วหรือว่าลงคอร์ดมันอาจจะมีทางโค้งนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะต้องพยุงเอาไว้เยอะหรือว่าวันแข่งขันก็ต้องติดไว้เลยนะครับตัวนี้ตรงจุดของเท้าล้มอย่างที่ติดให้ดูไปนะครับก็ลองไป ปรับใช้ดูนะครับแล้วก็อาจจะลองติดดูนะครับก็ไม่ยากเลยอันนี้ไม่ยากเลยอันที่สองเนี่ยจริงๆก็คือว่าเป็นอาการบาดเจ็บหัวไหล่ของผมนะครับเมื่อ ประมาณปีที่แล้วเออจำไม่ได้เหมือนกันว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับถึงได้ปวดหัวไหล่ขนาดนั้นเจ็บเลยนะแบบยกแขนไม่ขึ้นเลยนะครับแต่เวลาวิ่งเนี่ยมันต้องแกว่งแขนมันก็จะปวดเพราะฉะนั้นเนี่ยการพยุงกล้ามเนื้อช่วยเอาไว้นะครับเหมือนเหมือนกับแบบไปดันดันไอ้ตรงกล้ามเนื้อเอาไว้ให้มันอยู่อยู่ตัวให้มันแบบพยุงเอาไว้มันก็ช่วยให้เราวิ่งได้เป็นรูปแบบที่ซับซ้อนขึ้นมานิดนึงหัวไหล่ผมก็จะใช้ประมาณยี่สิบเซนก็คืบหนึ่งนี่แหละ กรรไกรต้องคมนะบอกไว้ก่อน ถ้าไปใช้กรรไกรไม่คมเนี่ยเซ็งเลยนะจะบอกให้ลบมุมนะครับก่อนสำหรับตัวของหัวไหล่เนี่ยเราจะต้องมีการแบ่งครึ่งตัวนี้นะ ผ่าครึ่งตรงกลางนี้เลยนะปึ๊บ เป็นอย่างนี้เอาไว้เราวัดไหล่มาแล้วแบบนี้นะเสร็จแล้วก็วัดดูว่าหัวไหล่มันอยู่จุดตรงไหนเนาะ อ่าอย่างของคุณเนก็คือหัวไหล่ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็คือจุดที่มันจะสปลิตแยกออกจากกันนะครับแบบนี้ จิ้มมาไว้นะครับทีนี้ด้านล่างเราติดแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ง่ายเลย
ก็คือไม่ต้องดึงเลยเนาะ แล้วก็ลูบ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 
รูปแบบนี้ค่ะมันจะได้ติดได้หลายวัน
อ้อมหัวไหล่ไปก็จะให้คุณเนะยืดแขนไปก่อน
โอเค
ยืดมานะครับเสร็จแล้วเราก็จะติด
ล้อมล่าง
ล้อมล่างนะครับอันนี้เราดึงอันนี้สมมติว่านี่คือดึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ผ่อนลงมาประมาณครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วก็ค่อยๆติดไป อ้อมหัวไหล่ไปด้านนี้ รู้สึกเป็นไงบ้าง
ไม่ระคายเคืองผิวเลย
ทีนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับก็ต้องดึงมาด้านหลังแบบนี้นะ
ค่ะ
ต้องดึงมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ ลอกกระดาษออกนะครับ
แล้วก็ติด
เหลือเหลือปลายไว้ด้วยนะไว้ดึงอย่างนี้จิ๊บสมมติว่าเราดึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน ดึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่อนลงมา แล้วก็ติด
ลูบมา
อ่ะทีนี้เราก็ถูนะครับถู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  ถูถูถูเสร็จมันจะมีส่วนที่มันย่นย่นนิดนึงนะเนี่ยนะฮะมันจะมีย่นย่น นะเห็นไหม มันก็คือว่าจะช่วยพยุงตัวของผิวแล้วก็กล้ามเนื้อขึ้นมานะประมาณนี้สำหรับการพยุงหัวไหล่นะครับ อ่าสับแขนสิ อันที่สามนะครับอันเนี้ยผมไม่ได้ผมไม่ได้บาดเจ็บนะเออไม่ไม่เคยมีอาการบาดเจ็บมีปัญหากันเยอะด้วยในหมู่เพื่อนๆแล้วก็คุณเอก็ เคยเป็นหนักด้วยแต่ก็ตอนนี้ก็คือดีขึ้นเยอะแล้วไม่ค่อยได้ติดเท่าไหร่นกยกเว้นว่าวันไหนที่วิ่งยาวหรือว่าอาจจะลงงานมาราธอนหรือวิ่งไกลๆวิ่งแข่งขันอะไรเงี้ยบางครั้งก็อาจจะติดนะครับสำหรับคุณเอคือเราก็ติดตอนที่เราเหมือนกับกลัวว่าจะมีอาการหรือว่ามีอาการนิดหน่อยมาดูกันใกล้ๆนะครับตัวนี้ผลิตจากผ้าคอตตอน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไนลอนอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นสแปนเด็กนะถักทออย่างเป็นระเบียบสวยงามมีการระบายอากาศได้ดีเคลือบติดนะครับในรูปคลื่นนะตัวกาวนะจะมีรูปร่างรูปลักษณะเป็นรูปคลื่น กาวนะครับเขาก็คือเหนียวเลยนะ ตัวเทปไม่ได้มียาอะไรนะย้ำว่าไม่ได้มีตัวยาของอะไรแล้วก็ไม่มีกาวประมาณนี้แล้วกัน คือสีนี้สวยจริงๆอ่าอย่าลืมเหมือนเดิมลบมุมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมันเป็นมุมเหลี่ยมแบบเนี้ยมันจะหลุดง่ายนะครับมันต้องลบมุมออกตลอดทุกครั้ง นี่นะเป็นมุมมนแบบนี้โอเค เจ็บตรงหัวเข่าเจ็บด้านเข่าเจ็บข้างๆแถวๆลูกสะบ้าอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะต้องมีการ support ตัวลูกสะบ้าตัวนี้เอาไว้แล้วเราก็จะติดเข้าไปแบบนี้พยุงเอาไว้
ก้าวขาข้างที่เราเจ็บ
ก้าวขาข้างที่เราจะติดเนี่ยมาด้านหน้านะครับแล้วก็งอเข่าเล็กน้อย อ่าทีนี้มันก็จะเป็นทรงที่แบบว่าเหมือนกับเป็นทรงที่จะต้องรับแรงกระแทกใช่ไหมครับตรงมุมนี้เราก็จะดึงพยุงเอาไว้อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เราก็จะดึงพยุงเอาไว้นะครับ ติดเข้าไปที่ใต้ลูกสะบ้าตัวนี้ เสร็จแล้วก็ อ่าค่อยๆผ่อนนะครับค่อยๆผ่อน อ่าแสดงว่าตรงนี้มันตึงใช่ไหมอันนี้มันก็จะตึงใช่ไหม
อือฮึ
แล้วเราก็ ติดแบบไม่ต้องดึง นะตรงปลายทั้งสองด้านก็คือไม่ต้องดึงนะครับไม่ต้องดึงนะ อย่างนี้นะ ก็ถู
ถูเยอะๆ
ถูเยอะๆให้ร้อน อันนี้ติดง่ายมากเลยนะติดหัวเข่าตรงนี้เพื่อให้มัน support ตรงลูกสะบ้านะครับด้านหน้าถ้าใครมีอาการเจ็บตรงนี้นะเจ็บแถวๆตรงสะบ้าแล้วก็ตรงเข่าด้านหน้านะครับผมว่าวิธีนี้ช่วยได้เยอะเลยจากการทดลองใช้มาอ่า
โดยเฉพาะไปยิมด้วยก็ได้นะคะเวลาออกท่าลันท่าสควอตอะไรพวกนี้
อ่า ใช่ถ้าอะไรที่มันแบบเข่าเราเสียวเข่าอะไรแป๊บๆอะไรเงี้ยเรียบร้อยเป็นไงคุณนี้
โอเค
ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลเอาไว้ใน ช่อง description นะครับสามารถที่จะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะวิธีการติดอะไรต่างๆแล้วก็ราคาหรือว่าที่จำหน่ายอะไรต่างๆเดี๋ยวจะใส่ไว้ในช่อง description แล้วกันนะครับหรือใครมีข้อมูลอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมต่างๆนะครับเออผมอาจจะผิดไปหรือว่าอยากจะเสริมตรงไหนอะไรยังไง ก็พูดคุยกันได้นะครับมันเป็นรูปแบบของอาการพูดคุยกันเพื่อที่จะปรึกษาหารือกันด้วยนะครับในหลายๆส่วนเพราะว่าไอตัว K-Tape ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ถึงกับแพร่หลายมากนะครับแล้วก็อาจจะ ค่อยๆขยายแบบรูปแบบวิธีการติดหรือว่าทักษะการติดหรือว่าแบบเออมีเทคนิคอะไรใหม่ๆมาแชร์กันได้นะครับผมวันนี้ผมจะขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย